เรามาดูวิธีการซื้อขายใน TFEX กันนะคะ ผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยจะเป็นผู้ตกลงกันเพื่อซื้อขายสินทรัพย์อ้างอิง โดยต้องระบุประเภท จำนวนและราคาซื้อขายกันณวันนี้ แต่จะส่งมอบสินค้าและชำระราคากันในอนาคต การสร้างสถานะในสัญญาฟิวเจอร์สามารถทำได้ทั้งสองฝั่ง จะซื้อก่อนหรือว่าขายก่อนก็ได้ค่ะ โดยฝั่งผู้ซื้อสัญญาจะมีสถานะซื้อหรือ Long position เป็นสถานะของผู้ซื้อสัญญา ส่วนฝั่งผู้ขายสัญญาจะมีสถานะขายหรือ Short position เป็นสถานะของผู้ขายสัญญา เรามาดูกันค่ะว่าการเปิดสัญญาและปิดสัญญาคืออะไรและใช้กันตอนไหน การเปิดสัญญาและปิดสัญญาก็คือการที่นักลงทุนต้องการเปิดสถานะซื้อหรือขายกับคู่สัญญา แล้วมาดูกันนะคะว่าใช้ตอนไหน เมื่อเปิดสถานะซื้อหรือขายจนได้ราคาที่พอใจแล้ว ก็ทำการปิดสถานะโดยการส่งคำสั่งสถานะของฝั่งตรงข้าม โดยที่ผู้ซื้อขายสามารถส่งสถานะคำสั่งได้ด้วยกันสองวิธีนะคะ วิธีแรกค่ะ ส่งคำสั่งผ่านผู้แนะนำการลงทุนหรือว่าโบรกเกอร์ โดยสินค้าใน TFEX สามารถซื้อก่อนขายหรือขายก่อนซื้อก็ได้ค่ะ สองค่ะ ส่งคำสั่งผ่านโปรแกรม ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Settrade Streaming หรือ MT4 ค่ะ
สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่ เว็บไซต์ ซี เอ เอฟ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook และ ไลน์ แอท ClassicAusiris หรือโทร ศูนย์สอง หกหนึ่งแปด ศูนย์หกสามศูนย์